ผมว่าที่มั่งเอาแคนแคนจะมันมันที่ไปใส่ขันออกสองตัวนี่
เอา
นะ
เห็นแม่แกน
ครับ
หวยมันที่ออกแต่บ้านเลขที่เพิ่นนะ บ้านเลขที่เราฝันออกออกอีหลีได้ว่าแม่นผมตั้งเว้านี่
อืม
อืม
ออกตลอด ผมผันบ่มักน้ำ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ
สวัสดีค่ะ
้ เอฟ ซี ตามหาพ่อเตี้ย
บ่ออกกล้องจ้า
อืม
อืม
เทียเพิ่นว่า
อืม
ครับ
เป็นจังไดอันผู้ใดก่อฝันค่ะ
ฝันแม่นนะพ่อเตี้ยฝันแม่นเนี่ย
แฟนครับแฟน
โอ้
เออ
ขออนุญาตถ่ายเด้อ
ผมบ่ได้ฝันนะครับเออผมบอกตรงๆว่าแฟนผมฝัน
ฝันแม่นบ่พ่อ
ครับ เพิ่นฝันย่ามไหนออกทุกเที่ยวเลยเจ็ดศูนย์
โอ้
ฝันเห็นแม่เพิ่นมาหา
ถ้าฝันเห็นแม่นี่คือออกเจ็ดศูนย์เลยเหรอพ่อ
ครับออกบ้านเลขที่ตัวเดียว
เจ็ดศูนย์
โอ้บ้านเลขที่ตัว
ครับ
ปาดจอ
เดียวเลย
บ้านเลขที่เพิ่นก็เจ็ดศูนย์เลย
อันขออนุญาตถามในเด้ออันเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ค่ะ
บอยเพิ่นตายแต่หลายปีแล้วครับ
คุณแม่น โอ้เพิ่นอายุจักปีล่ะช่วงเพิ่นเสีย
โอ้ยมันจำไม่ได้มันตาย
โอ้ยผมก็จำไม่ได้แล้วครับ
โดนแล้วแม่นบ่ค่ะ
เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นั่นตัว
ครับ
อืม
เออ
โดนแห้งจนจื้อบ่ได้
ผมก็จำไม่ได้เลยผม ครับผม
คันฝันเห็นเที่ยใดนี่
ถ้าถ้าถ้า บ่ได้ถามแฟนผมคันคันถามเราอาจจะรู้จักเพราะว่า เราเป็นลูกสาวเพิ่นเนาะ
อืม
อันนี้ผมเป็นเขยบาดนี้
โอ
โอ
ผม
้
ผม้เป็นเขยสนะ
ครับ
จ้าแต่ว่าคันฝันเห็นเราสิออกเจ็ดศูนย์บ่
ครับออกโป้งรถ
โป้งเลย
อืม
เที่ยวไหนเที่ยวนั่นน่ะ
ค่ะ
ครับถ้าฝันเห็นคุณยายนี่คือเจ็ดศูนย์เลยนะพ่อเนาะ
ครับบ้านเลขที่แก
มั่นใจ
อ๋อบ้านเลขที่เหรอครับผม
ออกบ้านเลขที่ได้นี่
ครับอืมส่วนมากส่วนมากจะออกนี่คือบนล่างนะครับพ่อ
ถ้าแฟนผมแกไม่สบายอย่างนี้ แกจะฝันเห็นเห็นแม่แกมาเลย
โอ้
แกบอกว่าแกไม่สบายดิแกจะมาหาลูกสาวแกเลย แล้วมัน
โอ้
วันที่หวยออกมันก็ออก ไม่ออกล่างก็ออกบนเจ็ดศูนย์
ครับ
อืมอันนี้เป็นความฝันแฟนคุณ
อืม
ครับ
พ่อบ่ฝันบ่
บอบอครับบอฝันจะว่าผมบอปากกันแล้วมันบอฝันมอนั่น
อืม
เราเนี่ยฟันแค่
โอ้มี
เมีย คือว่าแฟนฝันแทนต่อไปออก
ค่ะ
อืม
ง่ายๆครับ
อันนี้กับพ่อเตี้ยเนาะซื้อพ่อเตี้ยคือกัน
ครับ ครับ
พ่อเตี้ยอัน
แค่นี้
สามล้อว่าสิเนาะ
ครับ
ว่าเอามวนใช่นะ
สามล้อ
สามล้อนี่รับจ้างหรือจังไดพ่อ
สามล้อผมรับจ้างละ
อ
มีคนโทรืมารับจ้างผมก็พาไปหนองหาน
ม
โอ
คือปู
้
จ้า
โทรหาผมแหละผมก็มาหาปูพาไป
อ
ครับ
ผมก็พาปูไป
ืม
ปูอยากไปหันไปนี่ก็ใช้บริการผมบอกง่าย
อื ม
อืม
ๆผม
สมัย
เป็น
บริการปู
สมัย
มาพ่อเพิ่นอยู่วัดปูเขียนดินเนาะ
ท่านผู้ติดตาม ครับผม
ครับผม
สมัยก่อนที่ว่าเพื่อนพ่อที่ว่าบอกเลขแม่นๆเข้าทุกงวดเดี๋ยวนี้ยังบอกอยู่ไหมพ่อ
ไม่ผมไม่ไปหาเขาเลย
ไม่มาหาเขาเลยโอ้ไม่เจอกันเลย
ไม่ ไป เวลาผมไปหาเขาซื้อ ร่วมกันกับเขามันไม่ถูก
อ๋อดวงดวงไม่สมพงษ์
ดวงบ่ได้
ครับดวงไม่ถูกกัน
กัน โอ
ต้องอักเอาติพ่อ
้ <laughs> โอ้
เฮาต้องอักเอาเนาะ
ครับผม
ครับ
บางหันนี่ไปหนองหานได้ลอตเตอรี่มาบ่ ได้ซื้อ
บอกครับผมไม่ได้สื่อครับปู ปูละปูใกล้
อืม คนหลายบ่
ซื้อใส่มันเต็มมันหรอ
ครับ
ติ
เออ
เอ
เดี๋ยว
เจ็ด
อ
หนึ่งเต็ม
ใกล้หวยออก ปูสิโทรหาผมผมได้พาปูไปหาซื้ออยู่นั่นล่ะ
โอ
อืม
บ่ได้ลอตเตอรี่ก็ติดหา
้
<laughs> บอกตรงๆไปเลย
<laughs> ครับผมเต็มแม็
ครับ
วันที่สามเย็นมาไป
กเลยครับ <laughs> อืม
ครับ
ซื้อแล้วมา ถ้าฟังหมดบัดนี้
ครับ
ออกเมื่อกี้นี่หกเจ็ดออกอายุผมเนี่ย
เออ
บ่ฝันเกี่ยวกับเจ้าของ
เอ้า
อืม
พอหกสิบเจ็ดเลยเด็กเดี๋ยวก็ที่ใกล้ที่ย่างเข้าหกสิบแปดแล้ว
ครับ
อืม
มีอีกว่ากี่ปีก็ขึ้นเจ็ดสิบแล้ว
ครับ
บางครั้งมันออกอายุเลย
หกสิบเจ็ดเลยนะพ่อเนาะ
ครับหกสิบเจ็ดปีเต็มเต็มเลย
ครับ
งวดนี้สิมาอีกบ่
แล้วก็ห้าสามมัน บ้านเลขที่พ่อมัน สองสามหามันออกบ้านเลขที่มันสองสามหามันออกกันแปดห้าสาม
สองงวดติดนะนี่พ่อ
ครับกลับกัน
โอ้งวดนี้ก็คือ
บ่ฝันเกี่ยวกับบ้านเจ้าของแม่โอ้ยเงือดไหล
ครับ อ๋อ
อื ม
ออกอายุเจ้าของอีกตั้งหากก็สั้นได้ทั้งล่างทั้งบนพุ่นแล้ว
โอ้
อืม
<laughs>
งวดนี้เจ็ดศูนย์นะพ่อเนาะ
ครับผม
พ่อชอบไหมครับเจ็ดศูนย์เนี่ยครับ
เอาว่าจะเรียนตัวเดียวเนี่ยเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่แหละ
ปะโถ
อืมเอาแขนแขนบ่ขึ้นบ่ลงบ่พ่อ
บอครับเอาเลย
สามตัวมีตัวมากบ่เลขสามตัว
อืม
ตามตัวจักสิเอาตัวใดใส่หลงบ่คืดมากครับ
ที่ที่บอกตัวเตี้ย
ครับ
หืม
สามเจ็ดศูนย์
โอ้ปู่บอกสามเจ็ดศูนย์
ถ้ามัก
แม่นี่เลยคือคือ
ตัวใดก็ปูว่า
ผู้บอกสามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
โอ
ถ้ามักเลี้ยง
้
แมน
สาม
เอามาคือ
แมน
สามศูนย์
แต่บาทนี้งามแต่ปู
ครับงามพร้อมเลยสามเจ็ดศูนย์
เออ
อื
สามเจ็ดศูนย์งามงาม
ม
ครับ
จมมุนเอา
ปูบอกได้นี่
ครับ
ปูบอกเอาสามใส่นะ
อืม
โอ
อืม
สามเจ็ดศูนย์
้ สามเจ็ดศูนย์นะครับพ่อเตี้ย
นะผมก็ที่เล่น ครับ บ่เรียนหลายดอกเอาร้อยคูณห้าสิบก็พอ
ทาง อืม
เลขสามตัว
ก็หอมปากหอมคอเนาะ
ครับ
ครับอืม
ซื้อพ่อให้มีหอกกีมหอกซะก่อน
ครับ
พ่อได้รุ่น
ครับ
ถึงซื้อรางวัลที่หนึ่งนะลอตเตอรี่
ค่ะ คันบ่ถามบ่บอกได้นี่เนาะ
เอาว่าถามผมผมก็บ่บอกแล้วผมว่าที่มั่งเอาไหม
เอาตัวเนี่ย
ครับ
เอา
<laughs> ถึงมั่งเอา
ผมว่าที่มั่งเอาแขนแขนจะนั่นแต่ปูก็ยังสิบ่บอกได้เดี๋ยวนี้
เป็นสิเอาแขนแชนตัวนี้
โอ้
<laughs>
<laughs> ว่าสิบ่บอกปู่
อ่าปูรู้แล้ว
ปู่ได้รู้แล้วบาด
อ
ครับผม
นี้ความแตกเลยพี่น้อง
ืม
ความลับแตก
เอามันตรงคล้ายๆเลขปู่อยู่เด้
เอาปูให้สามหกศูนย์ของผมสามเจ็ดศูนย์ไหม
อืม
ใกล้
ครับ
นั่น
เคียงกันบ่สัน
เออ
ใกล้
แต้มเดียวตัวขึ้น
อืม
เออ
ค่ะ
ก็ซื้อเลขปูแล้วก็ซื้อเลขผมใช่ไหม
เออ
สามหกศูนย์แล้วก็สามเจ็ดศูนย์มันที่ไปใส่ขันออกสองตัว
งาน
เต็มเต็มตัว
<laughs> เต็มเต็มเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
อื
เฮ้ยคักคักคัก
ม
ว่าสิอักบ่ได้อักแล้ว
อืมไม่ได้อักแล้วนะพ่อเนาะ
ได้อักเลยความแตกก่อนบาด
ครับผม
อืม
แต่เก่าคุณพ่อกับฝันคือกันเนาะแต่ว่างวดนี้บ่ทันฝัน
เป็นเป็นคุณแม่
มีแต่แฟนฝัน มีแต่ยายฝัน
อืมมีแต่แฟนฝัน
ถ้าฝันถ้าฝันเห็นแม่นี่คือจะออกเลย
ครับ คือว่าแก ถ้าฝันเห็นแม่แกแกบ่สบายแม่ที่มาหาเราฝันเห็นแม่แกนี่
ครับ
หวยมันที่ออกแต่บ้านเลขที่เพิ่นนะ
อื
บ้านเลขที่เพิ่นเจ็ดศูนย์
ม
โอ
บ่ออก้เจ็ดศูนย์ก็ออกศูนย์เจ็ดอยู่ยังเสีย
โอ
โอ
ออกต้ลอดครับ
้ ขนคิงลูกพี่น้อง้
โอ
ให้กลับกันเนี้ยอย่าอย่าซื้อตรง
อ่า
เจ็ดศูนย์แล้วก็ให้ศูนย์เจ็ดนำ
ครับ
อืม
อืมมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับ
ว่าแต่เราฝันออกออกอีหลีได้ว่าแม่นผมตั้งเว้านี่
อืม
ออกตลอด ผมผันบ่มักน้ำ
ครับ
ขันเมียฝัน บาดนี้ที่ได้มักน้ำแล้วบาดนี้
เลขงามเนาะเลขไก่ปู
ครับ
เลขไก่เคียงกันกับปู
ครับ
คุณพ่อนี่เป็นผู้พาปูไปเวลามีธุระเนาะ
ครับผม
อ่าเขตหนองหาน
ไปแถวหนองหานไปแถวไปใกล้มูนี่อ้อมแอมปูกระโทษใส่ตะบริการผม
ค่ะ
โอ้ครับ
ละ
ค่ะ
ผม
ผมก็พาปูไป
อืมเมื่อนี้ก็เลยจังหวะเจอกันโดยบังเอิญ
ครับ
ถือว่าโชคดี
ครับ
มื้อนี้ผมก็ว่างเด้นี่
เออว่างพอดีอีก
ปูโทรไปครับปูโทรไปผมก็บอกว่าผมว่าง ธรรมดาผมไม่ค่อยว่างเด้
อ่า
คิวหลาย
ลูกลูกค้าผมโทรมาเอิ้นคิวหลายแลนรถ
อื
ครับ
เอาคนอยู่บ้านไปหนองหานไปกลับไปกลับ
ม ค่ะปกติคิวเยอะ
อื ม
มื้อนี้ว่างมื้อนี้วันอาทิตย์
เอา บาทนี้เขาสิบ่ทึ่งนั่งรถทึ่งถามเอาเลขบ่ยกให้จักบาทในค่ะบาทนี้
<laughs> เขาจะไม่ขอเลขหรอพ่อ
ขี่รถก็อย่าลืมถามเพิ่นเด้อเพิ่นฝันดีบ่พี่น้อง
ครับผมอ่ะ
คือไปไปจอดอยู่หนองหานประจำ
บอครับผมบอบอไปซื้อคิวอยู่พุ่นอยู่บ้านเจ้าของ
โอ้รับจ้างทั่วไปอยู่บ้านเจ้าของ
ครับผม
อ่า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดศูนย์นะคะพี่น้อง
สามหกศูนย์นำแน่เลขปู
สามหก
เขียนอะไรเนี่ย
เลขปูเนาะ
อืม
โอ
ครับ
ลง้แต้มหนึ่ง
เอาเอาเอาเท่านี้ซื้อเท่านี้อย่าไปซื้อ ทั้งอื่น
อืม ค่ะ
กันกับกับว่าได้บังคับหรอกวะ
อืม
ชอบจัง
แต่
ครับ
ตามเนาะเป็นแนวทาง
มั่นใจนะพ่อเนาะ
ครับ
เนาะพอเนาะค่ะ
มักตัวใดซื้อเลย
ครับผม
ทุ่มเลยคันมั่นใจ
อืมเป็นแนวทางพ่อหันมาทางนี้นิดนึงนะพ่อ
งวด
ว่าอ่า ครับขอบคุณครับโอ้ยครับ
งวดก้อนนี่ สิเว้าให้ฟังซะดอก
ครับผม
เก็บเงินแบ่งร้อยได้
อ่า
บ่บอกผู้ใด บอกตะปู ผมก็ซื้อลอตเตอรี่ อย่างละชุดชุดละสองร้อยยี่สิบ
อืม
ซื้อหนึ่งศูนย์กับเจ็ดศูนย์ศูนย์
อืม
บ่มีศูนย์จักโตเลยออกมา
อืม
เก็บเงินแบ่งร้อยได้ไหม
ครับผม ทางของพ่อเตี้ยนะครับเอฟซี
เขามีสูตรแม่นเลยเด้อ
ครับผมครับยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะฮะ
เอากันเสียเลยบ่
เอาเสียเลย
ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็น
นั่น แม่นแล้ว
เสี้ยนเตี้ยขอนแก่นนี่
ความเชื่อส่วนบุคคลนะ
อ๋อ
ตั้งแต่เรา
ครับผม
ครับ
คำนวณบ่หันเราแตกสอง
นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝาก
โอ้
หนูเนาะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเจอกันโดยบังเอิญนะฮะ
อยู่อยู่ขอนแก่นนี่ครับ อยู่ในอำเภอไหนล่ะ
สำหรับแนวทางของพ่อเตี้ยนะครับผม
โอ้อยู่ในอำเภอเมืองเลย
ขาย
ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สั่ง
โอ้